But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะเช้านี้วิไลก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอาลืมค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้วิไลก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะมาทำสตอผัดกุ้งนะคะพี่น้องค่ะเป็นสตอตัวใหญ่โอ้บ่แม่นเป็นสตอเนาะค่ะเนาะสตอแล้วก็มาผัดกับกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆงามๆอยู่เยอรมันบ่ได้กินดอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะมาบ้านเฮาเนาะค่ะกิโลนึงไม่กี่บาทเนาะค่ะร้อยสองร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับสภาพพ่อแม่พี่น้องมาทำสตอผัดกุ้งน้ำพริกเผาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องเนาะอยู่เมืองนอกมันแพงเราก็ไม่ต้องกินแต่พออยู่เมืองไทยสิ่งไหนที่เราอยากสิ่งไหนที่เราอยากจะกินเราก็ทำกินกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาลงมือเฮ็ดกันพี่น้องค่ะสตอผัดกุ้งน้ำพริกเผาค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะสตอผัดกุ้งเนาะค่ะสตอผัดกุ้งน้ำพริกเผาเฮ็ดเดียวเรียบร้อยก็มาจัดการกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ไม่เรื่องมากไม่มากความเนาะค่ะเนาะบ่หลายอย่างบ่หลายสิ่งเนาะค่ะเฮ็ดอย่างเดียวผัดอย่างเดียวทำอย่างเดียวกินอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าถามว่าอยู่เยอรมันนี่อ่า มีมีกุ้งมาออกคลิปน้ำมูน้ำพวกบ่บ่มีดอกค่ะเพราะว่าวิไลเป็นคนที่แบบว่าถ้ามันแพงเราก็ไม่ซื้อกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามันแพงเราก็ไม่ซื้อกินเพราะเราเดินทางเนาะค่ะเฮากลับมาเมืองไทยไปกลับเมืองไทยไปกลับเยอรมันอยู่เฮามากินอยู่บ้านเฮาก็ได้เนาะพี่น้องค่ะสิ่งที่มันพอกินได้เราก็กินไปอันไหนที่เราสับเปลี่ยนได้เราก็สับเปลี่ยนไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วิไลมือนี้ก็เอาลืมพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมอีกเด้อค่ะหลายๆต้นและพันๆต้นค่ะลืมสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะ มาค่ะมาลงมือค่ะพี่น้องมือนี้บ่มีเรื่องหยังสิคุยบ่มีเรื่องหยังสิเว้าดอกค่ะมีอ่าวิไลก็บอกแล้วเนาะค่ะว่า ถ้าวิไลอยู่บ้านวิไลบ่ได้มีอ่า เรื่องอะไรมากมายมากความเนาะค่ะเนาะไม่มีกิจกรรมไม่มีอะไรที่จะทำนะคะพอวิไลอยู่ซื่อๆการใช้จ่ายก็คือพอใหญ่อ่ะมื้อนี้ขอใส่ส้อมนะคะเพราะว่ากุ้งมันตัวใหญ่ค่ะ <laughs> น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหลน้ำลายไหล มา อืม ร่อยจังหู้ <laughs> สตออันน้องในหมู่บ้านเขาเอามาขายพี่น้องคะแกะออกมาทุกเม็ดทุก ทุกฟักทุกเม็ดแบบ ไม่มีหนอนข้างในเลยแบบแบบเม็ดเต็มเม็ดอ่าสมบูรณ์มากเลยค่ะพี่น้องคะแบบว่า อ่าสตอมาจากอ่าจังหวัดชัยภูมินะคะน้องน้องเขามีญาติอยู่อ่า น้องในหมู่บ้านนี่เป็นน้องรุ่นน้องเขามีญาติอยู่ชัยภูมิเขาก็ไปเอามาขายเขาก็สตอจังหวัดชัยภูมิค่ะบ่แม่นสตอภาคใต้เนาะค่ะสตอจังหวัดชัยภูมิแซ่บพี่น้อง เคยเฮ็ดสตอกินเคยผัดสตออยู่อันเยอรมันเทื่อหนึ่งเพราะว่า เอฟ ซี เอาไปฝากเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะบัดนี้ อืม กินแล้วแล้วไปชิงช่อง พ่อใหญ่ว่าวิไล <laughs> กินนี่ยังไม่กินค่ะกินเนี่ยมันก็มีกินธรรมดาแล้วเรื่องของกลิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถามว่าทำแล้วมันอร่อยค่ะ อันทำอะไรก็อร่อยกินดิบๆก็อร่อยอ่ะ อือฮึ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินน้ำมีไร กุ้งสดๆเนื้อแน่นๆร้านค้าในหมู่บ้านเพิ่นเอามาขายกิโลละสองร้อยเก้าสิบบาท สมราคาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเอามาสดๆมันก็สดติ้งเลยเนาะ วิไลก็ซื้อประมาณห้าโลนี่แหละค่ะเจ้าของก็มาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ให้เอาน้องให้น้องไปนำคือคนละเกิง แล้วก็ให้น้องเฮ็ดไปวัดนำเจ้าของบ่ไปดอกค่ะ <laughs> เจ้าของตื่นสวยเพราะว่ายามมื้อคืนก็คุยนำพ่อใหญ่เด็กๆดื่นๆคุยตีสองตีสามพอเฮาตื่นแล้วเฮาก็นอนบ่หลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอเฮาตื่นแล้วเฮาก็นอนบ่หลับโอ้ยเฮีย พอเฮาตื่นแล้วเฮาก็นอนบ่หลับตีสองตีสามเฮาตื่นแล้วเฮาก็นอนบ่หลับก็คุยกับพ่อใหญ่บัดสิมาหลับอีกเสียก็ตีห้าหกโมงเช้าจังซี่พี่น้องคะจะว่าก็เปิดอันเปิดข่าวไปนำนอนไปนำหลับแน่บ่หลับแน่ล่ะค่ะก็สิสวยๆแน่ก็ยังตื่นมาเจ็ดโมงแปดโมงบางสิก็ยังลุกออกจากที่นอน <laughs> อยู่คนเดียวไม่มีปัญหากุ้งสดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งสดมาก วิไลอัน ให้น้องเอาไปวัดน้ำเนาะให้น้องเอาไปวัดแล้วบัดนี้ก็ก็ให้น้องเอาไปไว้เฮียนอยู่เฮ็ดกินเจ้าของเอามาใส่อยู่นี่ไว้ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าตู้เย็นอยู่เฮียนน้องมันตู้เย็นอันน้อยเนาะค่ะพี่น้องคะแบบว่าในช่องฟรีซของเขาก็มีหลายอย่างแล้ววิไลก็เอามาใส่ผียามเขาอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะถ้าเขากินหมดก็ให้เขามาแบ่งมาแบ่งเอาอยู่หีไปกินถ้าว่าซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อมาปุ๊บถ้าเจ้าของนี่อยู่ผู้เดียวโตโตวิไลนี่อยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินแน่บ่เฮ็ดกินแน่ยามน้องอยากเฮ็ดกินเขาก็มาแบ่งเอาไปกินค่ะเพราะว่าตู้เย็นเฮามันอยู่ผู้เดียวบ่มีอีหยังเนาะค่ะเนาะนอกจากผัก <laughs> อืมกุ้งสดค่ะ กุ้งเจ๊พินสดมากค่ะเจ๊พินขา <laughs> เจ๊พินก็คือร้านค้าอยู่ในหมู่บ้านวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะผัดใส่น้ำพริกเผาค่ะพี่น้องแซ่บ <coughs> อ่าคุยกับพ่อใหญ่เมื่อคืนเนาะพี่น้องมีเรื่องสิเว้าให้ฟังคุยกับพ่อใหญ่เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่เล่าอ่ะไปซอยลูกไส้เนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เล่าไปซอยลูกค้าลูกไส้อ่ะลูกไส้ซื้อบ้านใหม่ตั้งแต่หลังแต่งงานน่ะแล้วค่ะพี่น้องค่ะพอพ่อใหญ่ขายบ้านแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็แบ่งค่ะสันปันส่วนเพิ่นก็ให้ลูกเนาะเพิ่นก็ให้ลูกเพิ่นยืมนะคะแล้วลูกเพิ่นยืมแล้วก็แบบว่าบ่ต้องไปกู้ธนาคารล่ะค่ะพี่น้องคะเราให้ลูกลูกเพิ่นก็บ่ต้องไปส่งธนาคารหรอกมาส่งเพิ่นเองจังซี่นะคะส่วนหนึ่งเพิ่นก็ให้ลูกเพื่อที่จะไปซื้อเป็นเงินสดโดยที่ไม่ต้องไปเอาเงินในธนาคารมามาแบบว่าแบบว่าเพิ่นขายบ้านของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายบ้านของเพิ่นแล้วเพิ่นแบ่งเป็นสองส่วนแบ่งเป็นสองส่วนของเพิ่นกับเมียเพิ่นแล้วบัดนี้ส่วนของเพิ่นครึ่งนึงแล้วก็ส่วนของเมียครึ่งนึงเพิ่นแบ่งเป็นสองส่วนปุ๊บแล้วเมียเพิ่นก็แบ่งเป็นครึ่งนึงแล้วพ่อใหญ่ก็แบ่งเป็นครึ่งนึงเพื่อที่จะให้ลูกชายคนโตอ่าซื้อบ้านแบบว่าซื้อบ้านที่จริงบ้านเพิ่นอ่ะเพิ่นสิให้ลูกแล้วลูกเพิ่นส่งแล้วลูกเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็ลูกเพิ่นอยากไปซื้อหลังใหม่พอลูกเพิ่นไปซื้อหลังใหม่เพราะว่าเขาก็ไปสร้างครอบครัวของเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็ไปสร้างครอบครัวของเขาแล้วบัดนี้พ่อใหญ่กับเมียเพิ่นก็เลยคิดว่าบ่ให้ลูกไปกู้แบบแบบว่าสมัยเพิ่นกับเมียเพิ่นบ้านหลังที่ขายไปเนี่ย เพิ่นกู้ธนาคารแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็ส่งธนาคารเนาะบัดนี้เพิ่นก็บ่ให้ลูกเพิ่นไปเอ่อกู้ธนาคารแหมค่ะพี่น้องค่ะโดยไม่ต้องไปส่งธนาคารเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เอาส่วนของเพิ่นครึ่งหนึ่งเมียก็เอาส่วนของอ่าเมียเพิ่นครึ่งหนึ่งอะมายกให้ลูกชายคนใหญ่ คนละครึ่งแล้วแต่ว่าก็ให้ลูกเพิ่นไปซื้อบ้านเป็นเงินสดบัดนี้ลูกน่ะบ่ต้องไปผ่อนธนาคารลูกก็ส่งส่งให้อ่าส่งให้พ่อใหญ่คืนกับส่งให้เมียพ่อใหญ่คืนเนาะค่ะแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็คือ เงินแทนที่จะไปอ่าเสียดอก ไปเสียดอกให้กับธนาคารนะคะพี่น้องคะไปเสียดอกให้กับธนาคารนะไม่ต้องไปเสียเนาะค่ะเนาะแค่ส่งต้นให้พ่อกับแม่เนาะคะแต่ละเดือนแต่ละเดือนลูกชายเพิ่นก็สิใช้หนี้คืนจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะคล้ายๆให้ลูกยืมนั่นล่ะค่ะบ่แม่นว่ายกให้เลยเพราะว่าฝรั่งมันบ่คือคนไทยเนาะค่ะพี่น้องคะฝรั่งเขาเจ้าบ่คือคนไทย ลูกฝรั่งเขาเจ้าแบบว่าทุกบาททุกสตางค์เพิ่นให้กันอ่าถ้าให้ก็คือให้ถ้าถ้ายืมก็คือยืมเนาะค่ะพี่น้องคะแต่อันคนไทยเฮาเลี้ยงลูกบ่โตเลี้ยงลูกบ่ใหญ่จังวิไลก็คือกันล่ะค่ะมีผู้เดียวหัวแก้วหัวแหวนหัวก้อนขี้ก้อนคำก้อนทองเลยค่ะพี่น้องคะอันก็บ่แม่นดอกค่ะก็คือแบบว่าตามตามอ่าอัตคัดหรือว่าโอ้บ่แม่น <laughs> ตามอ่า ตามความเหมาะสมเนาะค่ะวิไลก็บ่แม่นคนมีเงินวิไลก็บ่ได้มีที่ทางวิไลบ่มีไร่มีนาเนาะค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งวิไลก็มีลูกคนเดียวสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราก็ทำเพื่อลูกเพื่อหลานเนาะพี่น้องคะจากธรรมเนียมของฝรั่งฝรั่งเขาแบบว่าโตกันแล้วอ่าใหญ่แล้วโตแล้วสามารถทำงานทำการได้แล้วเขาก็ไปสร้างโตสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเองเนาะค่ะพี่น้องคะคือธรรมเนียมของฝรั่งแต่ว่าธรรมเนียมของคนไทยเนาะค่ะเนาะธรรมเนียมไทยมันก็ฝรั่งเขาจะมีมรดกของเขากันแล้วแต่เขาสิเฮ็ดได้แล้วแล้วแต่เขาสิมอบให้ในส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าธรรมเนียมของคนไทยเฮานี่ อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องตกทอดมาที่ลูกเต้าเนาะค่ะเนาะตกทอดมาที่ลูกที่หลานเนาะค่ะพี่น้องคะฝรั่งเขาก็มีตกทอดคือกันเป็นบางอ่าเป็นเป็นบางอย่างแต่ส่วนมากเขาสิแบบว่าอ่า ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ใช้ชีวิตของใครของมันประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าธรรมเนียมไทยประเพณีไทยเนาะค่ะพี่น้องคะเฮาก็เฮาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็เฮ็ดเพื่อลูกพี่น้องก็เป็นคือกันแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเราไม่ทำเพื่อลูกแล้วเราจะทำเพื่อใครเนาะค่ะเมื่อเราสร้างเขาขึ้นมาเมื่อเราอ่าสร้างเขาขึ้นมาเมื่อเราทำให้เขาเกิดเนาะค่ะเนาะสิ่งที่เราทำให้เขาได้หรือปูทางให้เขาได้สิ่งที่เราสามารถจะทำได้เราก็ทำได้เท่าที่ความสามารถเรามีเนาะค่ะจังวิไลก็บ่แม่นคนมีเงินมีทองจังวิไลก็อ่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกนะคะพี่น้องคะ คือออกลูกมากอะอยู่กับผัวได้กับปีสองปีก็หอบลูกหอบเต้ามาอยู่กับอีพ่ออีแม่อยู่บ้านนี่เลยเนาะค่ะแล้วก็พอวิไลบ่ได้เลี้ยงลูกเองเว้าซื่อๆพี่น้องคะตั้งแต่รถจนเออตั้งแต่รถ <laughs> อยากจะเขาหยาดแววตั้งแต่เล็กจนโตจนลูกชายอายุสามสิบสี่ปีนี่พี่น้องคะวิไลบ่ได้เลี้ยงลูกเองเนาะค่ะเนาะตั้งแต่อ่าแบบเบาะเอาง่ายๆอ่าวิไลเลี้ยงเขาแต่น้อยก็แค่ปีสองปีแค่แค่เขาอ่าย่างได้หรือเขาอนุบาลวิไลเลี้ยงลูกได้ประมาณสามขวบลูกโตได้สามขวบอ่าย่างได้เว้าได้คุยได้วิไลก็เอาให้อ่า เอาไว้นำแม่นำพ่อเนาะค่ะเนาะแล้วก็วิไลก็ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิมีแม่แล้วก็มีแม่มีพ่อแล้วก็มีน้องสาวหลาเนาะค่ะน้องสาวหลาผู้สุกมือนี่สิอยู่เฮียนเขาเฮียนเดิมล่ะค่ะก็เบิ่งหลานซอยยะอันซอยแม่เนาะค่ะเนาะกับ ลูกชายวิไลเติบโตมากับตากับยายและกับน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะถามว่าแม่ได้อยู่นำลูกได้เลี้ยงลูกบ่ได้เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆตอนแบเบาะจนฮอดสามขวบเท่ากระทั่งซุมื้อนี้ล่ะค่ะไม่ได้อยู่กับลูกต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างพ่อเขาโตแล้วนะคะพ่อเขาโตเขาก็ไปแต่งงานมีครอบครัวมีชีวิตของเขานะคะแต่สิ่งที่เราทำไว้ตรงนี้มันก็คือของเขาแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นของไผเราทำทุกวันนี้ก็เพื่อเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละธรรมเนียมประเพณีไทยกับธรรมเนียมประเพณีฝรั่งบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ฝรั่งเขาเลี้ยงลูกใหญ่แต่คนไทยเลี้ยงลูกไม่ใหญ่เลี้ยงลูกไม่โต <laughs> เฒ่าปานใดก็ได้ดูแลคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าธรรมเนียมของคนไทยจะดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะลูกเต้าดูแลพ่อแม่อ่าของฝรั่งเขาเฒ่าเขาก็ไปอยู่บ้านพักคนชราเนาะค่ะพอเขามีเงินมีคำหรือว่าเขามีอ่าอ่ามันมันมันแตกต่างมันแตกต่างแตกต่างอ่าจากเมืองไทยบ้านเฮาเนาะเนาะบ้านเฮาก็อยู่กันเป็นครอบครัวอ่าลูกเต้าลูกหลานดูแลผู้เฒ่าผู้โทดูแลพ่อแม่ดูแลบุพการีจนถึงวันสุดท้ายของลมหายใจเนาะค่ะวิไลก็หวังว่าลูก <laughs> วิไลก็สิดูแลวิไลคือกันย่ำย่ำวิไลอันตอนนี้วิไลยางสองเท่าเนาะค่ะต่อไปวิไลยางสามเท่ามีไม้ขันเท่ากับลูกคือสิเบิ่งอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะเอานั่นมันคืออนาคตอนางอพี่น้องค่ะเอามากินข้าวน้ำกันพี่น้องค่ะเอานั่นมันคืออนาคตเนาะค่ะอนาคตไม่มีใครรู้ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรวันที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะค่ะเพื่อต้อนรับวันพรุ่งนี้ที่จะเข้ามาวันใหม่ๆที่ดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่าเว้าไรยายห่างเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะทั้งเบาทั้งน้ำลายแตกมามากินข้าวน้ำกันค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุกคนที่เป็นกำลังใจหายวิไลเนาะค่ะเนาะคลิปก่อนๆหายไปอยู่ สามสี่ มือพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุกคนเนาะค่ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะมามาบัดนี้มา มาสวยน้ำกันพี่น้องค่ะถึงจะเหม็นแต่อร่อย